ดีครับ ที่นี่ตำบลบ้านปวงนะครับอำเภอทุ่งหัวช้างจังหวัดลำพูน ผมพ่อเลี้ยงคิดนะครับ หรือ เอ่อ เรียกอีกนามหนึ่งก็คือประธานเครือข่ายไม้พยุงนะครับ วันนี้ต้องขอสวัสดีเพื่อนๆนะครับเครือข่ายไม้พยุงนะครับ หลังจากที่เราประชุมกัน ที่จังหวัดน่านนะครับเมื่อเดือนที่แล้วนะครับเดือนมีนาคม ก็ วันนั้นนะครับผมก็ได้ตั้งเป้าหมาย ในการที่เราจะทำไม้ พยุง ในแปลงของผมนี่ครับแปลงที่ปลูกปีสองห้าหกสองนะครับ เป็นแปลงที่ตั้งเป้าหมายอยู่สามสิบไร่นะครับก็ สามพัน ต้นนะครับ การตั้งเป้าหมายนั้นนะครับ อ พอพูดจากที่งานสัมมนากันที่น่านก็มาลงมือทำนะครับว่าเราจะต้องทำยังไงบ้าง ที่พูดไว้ว่าอีกสักอีกเจ็ดปีนะครับเพราะเราปลูกไปแล้วสามปีเรา พร้อมที่จะขุด ไม้พยุงเนี่ยครับ ประมาณห้าร้อยต้น แปลงที่เห็นอยู่นี้นะครับเป็นแปลงที่ ปลูกไม้สามสิบไร่นะครับ ไม้พยุงสามสิบไร่นะครับ อาจจะภาพ จะไม่ได้เห็นทั้งหมดนะครับก็มีอยู่สองฝั่งนะครับ เอาถ่ายให้เพื่อนๆดูกันนะครับ ฝั่งนี้เป็นพยุง จีนนะครับที่มี สีแดงๆนะครับสเปรย์สีแดงพ่นไว้นี่ครับก็คือเป็นไม้เป้าหมายที่เรา ตั้งเป้าหมายไว้ครับ เพื่อนๆในเครือข่ายก็จะเห็นว่าส่วนใหญ่ไม้ที่ตั้งเป้าหมายไว้ก็จะมีปริมาณเยอะอยู่นะครับ เป็นแถวสีแดงนะครับ เป็นแถวสีแดงนะครับ เนี่ยจะเห็นว่าเป็นแถวสีแดงนะครับ คือเราตั้งเป้าหมายว่าเรา ต้อง อทำให้ได้ เมื่อเราลงมือทำแล้วทุกสิ่งทุกอย่างอาหาร อาหารก็ต้องพร้อมครับตอนนี้เราก็ให้อาหารพร้อมครับ ให้มูลวัวมูลไก่ อัดเต็มที่อันนี้คือให้ตามแนวแถวของต้นไม้นะครับ แล้วก็ในในในร่องในร่องตรงนี้อีกนะเราเราก็เอารถแทรกเตอร์ล้อยางเซาะร่องแล้วก็ฝังไปอีกแล้วก็กลบ ก็ถัวเฉลี่ย ไร่หนึ่งไม่ต่ำกว่าสองตันนะครับไม่ต่ำสองตันครับ อันนี้คือการตั้งเป้าหมายเพราะว่า ปุ๋ยเคมีเราให้อยู่แล้วล่ะครับแต่ว่าปุ๋ยเคมีมันแพงครับพอปุ๋ยเคมีแพงแล้วก็เสริมทั้งอินทรีย์และเคมีไปพร้อมๆกัน และสิ่งสำคัญที่ขาดไม่ได้ ก็คือเรื่องของน้ำครับ น้ำนี่ขาดไม่ได้ครับเพราะว่าไม้การเจริญเติบโตของ ของไม้พยุงนะครับ ในช่วงหนาวเนี่ยเขาจะมีการพักตัว ใบเขาร่วงหมดเพราะนั้นหลังจาก พ้นฤดูหนาวนะเราต้องรีบให้อาหารและรีบให้น้ำเหมือนที่ผมทำตอนนี้นะครับ เหมือนที่แปลงที่เราตั้งเป้าหมายตอนนี้ครับ เราจะมีสเปรย์น้ำเห็นไหมครับ จะเห็นแต่ต้นไม้ที่มี สีสีแดงนะครับสีแดงนี่คือไม้ที่เป้าหมายที่จะขุดในอีกเจ็ดปีข้างหน้าครับไม่นานแล้วครับเจ็ดปีแป๊บเดียว ครับก็ให้น้ำแบบฉ่ำเลยนะครับ จนกว่าฝนจะตกเราถึงจะหยุดให้น้ำนะครับเพราะนั้นถ้าฝนไม่ตกเราก็ให้ไปเรื่อยๆอย่างนี้ครับ ก็ให้เขา ได้โตเต็มที่ในระหว่างที่ เขาไม่พักตัวในระหว่างที่ไม่ใช่ฤดูหนาวนะครับถ้าเป็นฤดูหนาวเราก็จะไม่ให้น้ำเพราะว่า มันก็ไม่โตอยู่แล้วครับเพราะว่ามันสลัดใบหมดเลย ช่วงนี้ สำหรับอาหารที่ให้ก็คือมูลวัวกับมูลไก่นะครับแล้วก็เสริมด้วย ปุ๋ยยี่ห้าเจ็ดเจ็ดนะครับ ปุ๋ยยี่ห้าเจ็ดเจ็ด นะครับเพราะว่าในช่วง ฤดูแล้งเนี่ยเราจะให้ปุ๋ยยี่ห้าเจ็ดเจ็ด นะครับ ในช่วงฤดูฝนเราก็จะให้สิบหก สิบหกมันต่างกันนะเพราะ ในฤดูฝน มีไนโตรเจนเยอะนะครับ ไนโตรเจนจากน้ำฝนเยอะแล้วก็เปลี่ยนสลับกันนะครับไม้ก็โตไวนะครับดูดูเป้าหมายแล้วนี่ ปริมาณเยอะนะครับต่อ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 ไร่ที่เราคัดออกมาได้นะ เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูนะครับ ว่าเป็นมันเป็นแถวเลยครับแถวนี้ แปลงนี้เป็นแปลงปลูกกล้วยนะครับแปลงปลูกกล้วยแปลงที่ผมปลูกกล้วยแล้วก็ล้มไปแล้วครับแปลงปลูกได้ครั้งหนึ่ง รอบเดียวแล้วก็ล้มไปเพราะเพราะไม้ข้างบนมัน มัน มันเอ่อ มันใบมันจะชิดกันแล้วนะครับเห็นไหมครับว่าเป็นสีแดง สีแดงเต็มไปหมดครับ อันนี้ถ่ายให้เพื่อนๆดูเพื่อจะได้มีพลังในการตั้งเป้าหมายร่วมกันนะครับ